ในการเข้าค่ายอัจฉริยภาพด้านวิชาการหรือ G-Camp ในระหว่างวันที่ 8-12 ธันวาคม พ.ศ. 2553 โดยมีนักเรียนเข้าร่วมจำนวน 260 คน โดยมาจากโรงเรียน 22 โรงเรียนภายในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
การศึกษาในทศวรรษที่สอง กลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษา ที่มีผล การสอบโอเน็ตอยู่ในกลุ่มต่ำที่มีคะแนนเฉลี่ย
เชิงวิชาการ ข้อค้นพบของการสอบก็คือ โรงเรียนในจังหวัดสุรินทร์ทั้ง 85 โรง
ค่ะสำหรับในวันแรกนะคะที่เราได้มาเข้าค่ายที่นี่นะคะ ก็จะมีการแบ่งกลุ่มเป็น 2 กลุ่ม โดยวิธีการแบ่งกลุ่มก็จะแบ่งกลุ่มจากป้ายชื่อ โดยจะมี 2 สีคือสีเขียวและสีชมพูนะคะสำหรับสีเขียวก็จะให้เป็นทีม A ส่วนสีชมพูก็จะให้เป็นทีม B ค่ะ ทีม A นั้นก็จะได้รับการติวที่บริเวณ หอประชุมนะคะ ส่วนสีชมพูก็จะได้รับการติวที่ห้องโสตโรงเรียนรามวิทยาค่ะสำหรับวิชาแรกที่ได้ติวนะคะ ในวันแรกก็คือวิชาฟิสิกส์ค่ะ โดยมีคณะอาจารย์จาก หลาย ๆ โรงเรียนนะคะ มาช่วยติวให้ค่ะ แล้วก็ในช่วงเย็นก็จะเป็นการวัดประเมินผลค่ะ เพื่อ เป็นการประเมินผลว่าเราได้พัฒนาไปในขั้นใดเพื่อจะได้เป็นโรงเรียนที่หมดห่วงค่ะ
ก็สำหรับวันที่2นะคะ ตื่นเช้ามาเราก็ทำภารกิจส่วนตัวทำภารกิจส่วนตัวเสร็จ อาจารย์ก็พาออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จ แล้วก็มาติวที่ อเนกประสงค์เราก็ติวเกี่ยวกับคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยาก และเข้าใจยาก แต่อาจารย์ก็พยายามทำให้พวกเราเข้าใจง่าย เราก็พยายามรับรู้กับสิ่งที่อาจารย์สอนมาให้ เราก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ส่วนช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับสังคมศึกษา สังคมศึกษาเป็นวิชาที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน อาจารย์ผู้สอนก็จะสอดแทรกเรื่องตลกทำให้พวกเราไม่เครียด พอเรียนเสร็จเราก็รับประทานอาหาร รับประทานอาหารเสร็จ เราก็มาทดสอบเกี่ยวกับ วิชาที่เราเรียนมาตั้งแต่เช้า ก็มีคณิตกับสังคม คณิตก็ประมาณ 25 ข้อ ส่วนสังคมก็ 100 ข้อ คิดว่าทำได้นะคะ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 3 ของการเข้าค่าย G-Camp นะคะ ค่ะพวกเราชาว G-Camp ทุกคนก็ยินดี แล้วก็ขอบคุณค่าย G-Camp ในครั้งนี้มากเลยนะคะ ที่จัดขึ้นมา และในวันนี้วันที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการติววิชาชีวะ และก็วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะสำหรับวิชาชีวะและภาษาอังกฤษในครั้งนี้ที่เราได้เรียนมานะคะ ในวันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่า จากที่เราไม่เคยรู้หรือไม่เคยเข้าใจในวิชาในวันนี้ที่เราติวนะคะ เราก็ได้รับรู้และเข้าใจถึงวิชาชีวะและวิชาภาษาอังกฤษ และเราก็จะนำความรู้ ที่เราเข้าใจในวันนี้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์เอาไปให้กับโรงเรียนของเรา โรงเรียนสอยวิทยาคารนะคะ แล้วก็ดิฉันก็เชื่อว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนก็จะนำความรู้ในครั้งนี้ไปพัฒนาโรงเรียนพัฒนา นักเรียนของตนให้มีความรู้และความสามารถเพิ่มขึ้น
วันนี้เป็นการเข้าค่าย
ค่ะ
G-Camp ที่มีการติวเข้มวิชาภาษาไทยทั้งวัน แบ่งเป็นภาคเช้าและภาคบ่ายนะคะ คณะวิทยากรก็มีเทคนิคในการสอน เช่นการบูรณาการสมมุติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันมาบูรณาการเข้ากับรายวิชาที่สอน เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจในเรื่องของวิชานั้นๆนะคะ บรรยากาศในการติวนะคะ เป็นที่น่าประทับใจมากเลยค่ะ เพราะไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะคะ ที่จะมีคนหมู่มากเนี่ยหลาย ๆ โรงเรียนได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมทางวิชาการแบบนี้ค่ะ
และวันสุดท้ายของพี่น้องชาวค่ายโครงการอัจฉริยะทางวิชาการหรือ G-Camp ก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้าย หรืออย่างที่เรียกว่างานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา วันนี้เป็นวันสุดท้ายของพวกเราพี่น้องชาวค่ายทุกคนเหน็ดเหนื่อยกันมากจากการติวมาค่อนข้างหนักตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 วันนี้เป็นวิชาที่ติวเบาๆ คือวิชาศิลปะและก็ดนตรี พวกเราได้รับความรู้ค่อนข้างเยอะมาก และพวกเราจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และช่วยถ่ายทอดความรู้จากที่เราได้รับ และสิ่งเราไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจ ก็ทำให้เรากระจ่างแจ้งมากขึ้นกว่าเดิม และจากที่เราได้จากอ้อมกอดของพ่อแม่มาเป็นเวลา 5 วัน 4 คืน เราก็ได้กลับไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งครับผม